สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มอดทนจนกว่าจะแลนด์ จะมานำเสนอเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ค่ะ จะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มากันที่เรื่องแรกนะคะ ศูนย์ไม่เคยมีมาก่อนในคณิตศาสตร์โบราณ ความน่าสนใจ หลายอารยธรรมโบราณเช่นกรีกและโรมันไม่มีตัวเลขศูนย์ อินเดียเป็นชาติแรกที่ใช้ศูนย์อย่างเป็นทางการในระบบเลข คิดค้นโดยนักคณิตศาสตร์ชื่อพราหมณ์คุปตะ และต่อมาถูกเผยแพร่ไปยังโลกอาหรับ ศูนย์คืออะไรในเชิงแนวคิด ศูนย์ไม่ใช่เพียงไม่มีอะไรเท่านั้น แต่เป็นตัวเลขที่แทนค่าที่ไม่มี และมีความหมายทางคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เช่น เป็นตัวเอกในระบบเลขฐานสิบ มีบทบาทสำคัญในพีชคณิต ใช้ในการนิยามสมการ ฟังก์ชัน และแคลคูลัสค่ะ ต่อมานะคะ ค่าพายมีทศนิยมไม่รู้จบและไม่มีรูปแบบซ้ำค่ะ ความน่าสนใจ พายเป็นค่าคงที่ทางคณิตศาสตร์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยมีค่าประมาณ 3.14159 ค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือ ค่าพายเป็นจำนวนอตรรกยะ ซึ่งหมายความว่ามันมีทศนิยมไม่รู้จบและไม่มีรูปแบบที่ซ้ำกันค่ะ นักคณิตศาสตร์พยายามคำนวณค่าพายให้แม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ โดยปัจจุบันใช้คอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณไปได้มากกว่า 62 ล้านตำแหน่งค่ะ แต่ว่าเรามาดูเรื่องแปลกๆ และน่าสนุกเกี่ยวกับพายต่อกันนะคะ วันพายหรือว่า Pi Day วันที่ 14 มีนาถูกตั้งให้เป็น Pi Day เพราะตัวเลข 3.14 คือค่าประมาณของพายบางที่โดยเฉพาะในอเมริกาค่ะ จะฉลองด้วยการกินพายเล่นคำกับคำว่าพาย และยิ่งพิเศษกว่านั้น เวลาบ่ายโมง59ทำให้ได้ 3.14159 ครบ 5 หลักแรกค่ะ ค่าพายถูกนำไปใช้ได้หลายด้านค่ะ 1. ใช้คำนวณพื้นที่วงกลมค่ะ 2. ใช้คำนวณปริมาตรทรงกลม 3. ใช้ในวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะ คณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อ ความน่าสนใจ ลำดับฟีโบนัชชี พบในโครงสร้างของดอกไม้ ใบไม้ เปลือกหอย ตัวอย่างเช่น ดอกทานตะวันมีการเรียงตัวของเมล็ดที่เป็นไปตามลำดับนี้ สัดส่วนทองคำ ปรากฏในเปลือกหอย พืช ร่างกายมนุษย์ และแม้แต่ในงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่เรารู้สึกว่าสวยงามตามธรรมชาติค่ะ แคลคูลัสกับการเคลื่อนไหว กฎของนิวตันและการเคลื่อนไหวของวัตถุต่างๆ อธิบายได้ด้วยสมการเชิงอนุพันธ์ค่ะ แล้วมันมาจากไหน มีคำพูดของกาลิเลโอที่ว่า คณิตศาสตร์คือภาษาที่ธรรมชาติใช้เขียนจักรวาล นั่นแหละคือหัวใจเลยค่ะ ธรรมชาติไม่ได้ใช้คำพูด แต่ใช้รูปแบบสมการ และความสัมพันธ์ที่เราเข้าใจได้ผ่านคณิตศาสตร์ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นทฤษฎีบทสี่สีค่ะที่ถูกพิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าแผนที่โลกหรือรูปภาพที่ทับซ้อนกันมากๆ จะสามารถระบายสีให้สวยงามโดยที่ใช้สีไม่ซ้ำกันได้อย่างไร ทฤษฎีบทสี่สีนี่แหละค่ะคือคำตอบ มันเป็นทฤษฎีที่ยืนยันว่าไม่ว่าแผนที่จะแบ่งออกเป็นกี่ส่วน เราสามารถใช้แค่สีสีที่ทำให้ไม่มีสองประเทศที่ติดกันใช้สีเดียวกันเลย และที่น่าทึ่งคือทฤษฎีนี้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งแรก ๆ ที่ใช้คอมพิวเตอร์มาพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ สมการนาเวีย-สโตกที่ยังไม่มีวิธีแก้โดยทั่วไปค่ะ สมการนี้อาจดูเป็นแค่ตัวอักษรและสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่จริงๆ แล้วนะคะ มันคือสมการที่ใช้อธิบายของไหลทุกอย่างในชีวิตประจำวันค่ะ ตั้งแต่การไหลของน้ำ ลมที่พัด ไปจนถึงการออกแบบเครื่องบิน แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ มันยังไม่มีวิธีแก้โดยทั่วไปจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งใครก็ตามนะคะที่สามารถหาวิธีแก้ได้จะได้รับรางวัล 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์หรือที่เราเรียกกันว่า AI นะคะ ในยุคของปัญญาประดิษฐ์คณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องในตำนานอีกต่อไปค่ะ แต่กลายเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ภาพ เสียง แปลภาษา หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องหลังธุรกิจค่ะ คณิตศาสตร์คือสิ่งที่ทำให้ AI เข้าใจและคิดได้ ใครที่อยากเข้าใจ AI จริงๆนะคะ ต้องเริ่มจากการเข้าใจคณิตศาสตร์ก่อนเลยค่ะ
ต่อมาเป็นเรื่องจำนวนเฉพาะนะคะ ลักษณะสำคัญได้แก่ 1. จำนวนหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวหารแค่ตัวเดียว คือ 1 2. จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดคือ 2 และเป็นจำนวนคู่เพียงตัวเดียวที่เป็นจำนวนเฉพาะ 3. จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะและมากกว่าหนึ่งเรียกว่าจำนวนประกอบ มีตัวหารมากกว่าสองตัว ประโยชน์ของจำนวนเฉพาะนะคะ ได้แก่ 1. ใช้ในการถอดตัวประกอบของจำนวน 2. มีความสำคัญในคณิตศาสตร์ชั้นสูง เช่น การเข้ารหัสข้อมูล อนันต์หรือ อินฟินิตี้ นะคะ ความหมายของอนันต์คือ สิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือมากจนไม่สามารถนับได้ ตัวอย่างในทางคณิตศาสตร์นะคะ 1. จำนวนอนันต์ จำนวนเต็มบวก 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ แบบไม่สิ้นสุด เราเรียกว่าอนุกรมอนันต์ ถ้าเป็นผลรวมของลำดับที่มีจำนวนสมาชิกไม่สิ้นสุด 2. เส้นตรงหรือเส้นโค้ง บางกราฟมีค่าที่พุ่งไปจนถึงอนันต์ หรือเข้าใกล้ค่าหนึ่งเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงสักที ข้อควรรู้นะคะ อนันต์ไม่ใช่จำนวนจริง แต่เป็นแนวคิดที่ใช้อธิบายสิ่งที่ไม่จำกัด มีหลายชนิดของอนันต์ เช่น อนันต์ในจำนวนเต็ม กับอนันต์ในจำนวนจริง มีขนาดที่ต่างกัน ลำดับเลขของโคลาด แนวคิดหลัก โดยให้เริ่มจากเลขอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วทำตามกฎง่ายๆสองข้อดังนี้นะคะ 1. ถ้าเลขนั้นเป็นเลขคู่ ให้หารสอง 2. ถ้าเลขนั้นเป็นเลขคี่ ให้คูณสามแล้วบวกหนึ่ง แล้วทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เลขหนึ่ง หลังจากที่ได้เลขหนึ่งแล้ว ลำดับจะวนไป สี่ สอง หนึ่ง ซ้ำๆ โดยไม่รู้จบนะคะ ข้อสังเกต 1. ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าทุกจำนวนเต็มบวกจะจบที่หนึ่งเสมอ โดยแม้จะลองแล้วได้ผลสำหรับเลขจำนวนมาก 2. เป็นปัญหาที่ดูง่ายแต่ลึกซึ้ง และยังไม่มีคำตอบแน่ชัดทางคณิตศาสตร์
ค่ะ ทุกคนลองจินตนาการตามดูนะคะ มีตัวเลขหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่แทบทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในกลีบดอกไม้ เปลือกหอย ภาพวาดโบราณ ไปจนถึงพีระมิดของอียิปต์ ซึ่งตัวเลขนั้นก็คืออัตราส่วนทองคำนะคะ หรือจะเป็นค่าฟี ซึ่งประมาณ 1.618 ซึ่งอัตราส่วนนี้พิเศษมากๆค่ะ เพราะเมื่อเรานำเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัดให้ได้สัดส่วนที่มีส่วนสั้นต่อส่วนยาวเท่ากับส่วนยาวต่อทั้งหมด จะได้ค่าออกมาเป็น 1.618 แบบพอดีเป๊ะ สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ธรรมชาติดูเหมือนจะรู้อัตราส่วนนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราพบมันในรูปแบบของการเรียงกลีบดอกไม้ เปลือกหอยนอติลุส หรือแม้แต่กาแล็กซี่ที่หมุนเป็นรูปเกลียวตามอัตราส่วนทองคำนะคะ ไม่ใช่แค่ธรรมชาตินะคะ ศิลปินระดับโลกอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี ก็ใช้หลักในการทำผลงานของเขา เช่นภาพโมนาลิซาที่ทุกคนรู้และเคยเห็นผลงานของเขา ที่เป็นการจัดวางองค์ประกอบของใบหน้าและท่าทาง มีอัตราส่วนทองคำแฝงอยู่ในนั้น แม้แต่นักออกแบบยุคใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Apple หรือ Twitter ก็ยังใช้อัตราส่วนนี้เพื่อสร้างความสวยงาม และทำให้กลมกลืนได้โดยแบบไม่รู้ตัว อัตราส่วนทองคำนะคะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคณิตศาสตร์ แต่มันคือหลักการของการเชื่อมโยง ความงาม วิทยาศาสตร์ และศิลปะ เข้ากันด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ทฤษฎีบทสุดท้ายของแฟร์มา ปริศนาที่ใช้เวลามากกว่า 350 ปีในการแก้ไข ถ้ามีใครเขียนโน้ตสั้น ๆ ข้าง ๆ หนังสือแล้วบอกหนูว่า ฉันมีวิธีพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับปัญหานี้ แต่ที่ว่างมันน้อยไปเลยเขียนให้ไม่หมด คุณจะรู้สึกยังไงคะ นั่นล่ะค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อกว่า 350 ปีก่อน กับนักคณิตศาสตร์ชื่อดัง ปิแอร์ เดอ แฟร์มา เขาเขียนโน้ตเล็ก ๆ ข้าง ๆ ตำรา ระบุว่า ไม่มีจำนวนเต็มใด ๆ ที่ทำให้ x ยกกำลัง n บวก y ยกกำลัง n เท่ากับ z ยกกำลัง n เป็นจริงได้ เมื่อ n มากกว่าสอง และบอกว่าเขามีวิธีพิสูจน์ แต่ไม่มีที่พอจะเขียน คำพูดสั้น ๆ นี้กลายเป็นหนึ่งในปริศนาทางคณิตศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดในโลก นักคณิตศาสตร์พยายามพิสูจน์มาหลายร้อยปี แต่ไม่มีใครทำสำเร็จ จนกระทั่งปี 1994 นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ แอนดรูว์ ไวล์ ใช้เวลามากกว่า 7 ปีแอบทำงานเงียบ ๆ จนเขาสามารถพิสูจน์มันได้สำเร็จ แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น เขาไม่ได้ใช้วิธีพื้นฐานทั่วไปในการพิสูจน์ทฤษฎี แต่นำเอาแนวคิดทฤษฎีจำนวนเฉพาะ และแนวคิดซับซ้อนจากทฤษฎีโมดูลาร์มาผสมผสานเพื่อให้แก้ปริศนานี้สำเร็จ
จำนวนนับที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อนะคะ ในโลกของคณิตศาสตร์มีตัวเลขมากมายที่ใหญ่จนเรานึกภาพไม่ออก แต่รู้ไหมคะว่าตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดถูกตั้งชื่อจริงๆก็คือ Google ซึ่งก็คือเลข 1 ตามด้วย 0 100 ตัว หรือเขียนง่ายๆว่า 10 ยกกำลัง 100 ชื่อ Google นี้ถูกตั้งโดยเด็กชายอายุ 9 ขวบ และภายหลังก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้มีการตั้งชื่อบริษัท Google ซึ่งเป็นที่ยอมรับและรู้จักกันดี แต่ถ้าเราคิดว่าแค่นั้นใหญ่มากแล้ว ยังมีอีกค่ะ นั่นคือ Googleplex มันคือตัวเลข 1 ตามด้วย 0 อีก 10 ยกกำลัง 100 ตัว ใหญ่จนไม่มีทางเขียนหมด แม้แต่จะใช้วัสดุอะไรทั้งจักรวาลก็เขียนไม่หมด ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้มีโชว์แค่ความใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่มันมีบทบาทในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูง เช่น การคำนวณในจักรวาล และกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจโลกที่เราอยู่ได้ลึกขึ้น ดังนั้นถึงแม้เราจะไม่มีโอกาสได้นับถึง Google หรือ Googleplex แต่แค่รู้ว่ามันมีอยู่จริง ก็แสดงให้เห็นว่าพลังของการจินตนาการและคณิตศาสตร์ไม่มีขอบเขตค่ะ
วันนี้เรากลุ่มอดทนจนกว่าจะแลนด์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ